บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
ครั้งหนึ่งเคยมีการตั้งคำถามตอนที่มีกลุ่มอัลไกด้ามากขึ้นกลุ่มหัวรุนแรงนานาชาติมากขึ้นว่ามันจะแทรกแซงหรือว่าซึมเข้ามาในประเทศไทยหรือเปล่าตอนนั้นส่วนใหญ่ทางการของเราบอกว่าไม่มียังไม่มีหลักฐานใดๆนั้นมันเข้ามาตอนไหนยังไง
ครับอันนี้ต้องทำงานวิจัยเพิ่มอาจจะต้องของงบประมาณเพิ่ม
<laughs> ครับ
เพราะมันลึกมาก
อืม
เพราะว่าเราเราเห็นพื้นฐานว่า เกิดแถวนี้ครับเกิดในประเทศเราประเทศเพื่อนบ้าน
อืม อินโดนีเซียมาเลเซียก็เคยมีสิงคโปร์ก็เคยมี
นะครับ ครับ มีครับ ก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละครับอยู่ในกลุ่มพวกนี้ไม่ไม่ไม่ได้ไกลแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นหลักๆก็อยู่ในบ้านเราก็มีเยอะนะครับเห็นชัดเจนว่าเขาเนี่ยได้รับผลกระทบจากความรุนแรงตั้งแต่เด็ก
อืมอืมอืม อืม
นะครับบางทีครอบครัวสูญเสีย
ครับ
คือคือมันมีอะไรในใจลึกๆมาก่อน ไม่ใช่คนที่ที่ไม่ไม่เคยสัมผัสความรุนแรงเลยสองเขาเขาค่อนข้างโดดเดี่ยว
อืม ครับ
ระบบโครงสร้างเนี่ยไม่เอื้อให้เขาเข้ามาอยู่ในระบบปกติ
อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหาว่าเราต้องไปแก้โครงสร้างด้วยนะครับแล้วก็ระบบการศึกษาต่างๆในอดีตเนี่ยก็ไม่ได้จับสัญญาณตรงนี้ได้เท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
ก็คล้ายๆกับหลายกรณี
อืม
ที่ที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่อื่นแต่ว่าตรงนี้มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงเฉพาะ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับอัตลักษณ์
อืม อืม
วัฒนธรรมภาษามัน
อืม
ทับซ้อนขึ้นไปอีกก็ทำให้เกิดความคิดที่สุดโต่งใช้กำลังที่สุดโต่ง
อืม อืม
การกระทำที่สุดโต่งหลายครั้งเนี่ย
อืม
ถ้าไม่ทำร้ายตัวเองก็ทำร้ายคนอื่น
เช่นระเบิดฆ่าตัวตาย
ใช่ครับใช่ครับหรือว่าจะทำอะไรให้มันใหญ่โตเมื่อเสียชีวิตก็ได้มีการดูแลเหมือนกับเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์
อืม ใช่
เรื่องเหล่านี้มันในอดีตไม่ค่อยเคยเกิดขึ้น
อืมอืม
ไม่ค่อยเคยเกิดขึ้นแล้วพอย้อนกลับไปดูการสื่อสารของเขาก่อนเขาเสียชีวิตก็เห็นชัดว่าเขาสื่อสารกับคนสุดโต่งในหลายประเทศ
ครับ อืม อืม
นะครับและมีความคิดใกล้เคียงกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ทำงานอิสระพอสมควรแต่ก็ยังฝังตัวอยู่ใน
อืม ครับ
โครงสร้างขององค์กรลับ องค์กรที่ใช้กำลังอยู่บางส่วน
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ต้องไปแยกแยะว่าองค์กร ที่ว่าลับหรือว่าที่มาคุยกับเราเนี่ย
ครับ
เขารู้เรื่องไหม
ซึ่งตอนนี้ชัดแค่ไหนว่าองค์กรที่เจรจากับทาง รัฐบาลไทยอยู่ โยงเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงสุดโต่งมากน้อยแค่ไหนงานวิจัยนี้ลงเข้าถึงไหม
ในระดับหนึ่งครับในระดับหนึ่งก็
อืมอืม
ก็คิดว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอยู่
ครับ
นะครับแต่ว่าเขาแบ่งเป็น เขาแบ่งเป็นแต่ละส่วนที่แยกออกไปฝ่ายการเมืองฝ่ายเจรจา
อืม อืม
ฝ่ายกองกำลังก็มีหลายส่วน
ครับ
ทีนี้การจะเข้าไปถึงกองกำลังหลายส่วนเนี่ยนะครับมันก็หน่วยพิเศษ
อืม อืม
ที่สุดโต่งเนี่ยจะต้อง พิสูจน์ทราบทางกฎหมายด้วยทาง การข่าวด้วยนะครับการไปสัมภาษณ์อย่างเดียวมันอาจจะไม่ได้
อืม ครับ ถูกต้อง
ช่วยอะไรท่านมันต้องดูหลักฐานจริงๆว่าไอ้คนเหล่านี้ออกมาปฏิบัติการแล้วเชื่อมโยงกันยังไงเขาสั่งการกันยังไงงานวิจัยนี้ก็เป็นงานวิจัยในอนาคต
อืม ครับ
ที่จะบอกเราว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ในอดีตแล้วนะครับ
อืม อืมถูกต้อง
และเวลาคุยงานวิจัยแบบนี้จะต้องลบภาพจำเก่าให้หมด
อืมอืม
ลบความรู้เก่าให้หมดแล้วก็เริ่มจากฐานความรู้ใหม่ที่เกือบจะเป็นศูนย์ซึ่งเราไม่เคยเคยมีมาก่อนคุณสุทธิชัยเคยเห็นกลุ่มสุดโต่งในเมืองไทยไหมฮะแทบไม่มีเลย
อืม ไม่มีแล้วเราก็เคยเชื่อมาตลอดว่าคงไม่มี
ที่จริงสุดโต่งมันมีหลายแบบนะครับสุดโต่งด้วยวาจา
ครับ อืม
สุดโต่งทางความคิด
ครับ
นะครับ
อืม
สุดโต่งในเรื่องการ
รุนแรงกันอืม
ในการปฏิบัติ
อืม
ในความรุนแรงนะครับมันมีหลายแบบ
อืม อืม
นะครับแล้วแล้วไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับมันเป็นเกือบทุกฝ่ายมันจะมีกลุ่มสุดโต่งของเกือบทุกฝ่าย
ใช่
นะครับ
อืม
ทุกทุกศาสนา
ครับอืม
ที่สอนให้คนเป็นคนดี
อืม
เดินเดินทางสายกลางมันจะมีสุดโต่งอยู่
ใช่
แล้วคนเหล่านี้จะออกมา
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตถ้าเราไม่
อืม
ทำอะไรสักอย่างแต่ก่อนที่จะทำอะไรให้เขายิ่งสุดโต่งไป
ครับ
ไป
ถูกต้อง
ไประบุเขานะครับไปตีตราเขาเนี่ยมันต้องเข้าใจก่อนมันต้องทำวิจัยก่อน
อืม อืม
ซึ่งคนฟังก็อาจจะเบื่อนิดหน่อยว่าแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ แล้วแล้วเมื่อไหร่จะมีข้อสรุปเดี๋ยวนี้สำนักงานการวิจัยบอกต้องสรุปเลย
ใช่ อืม
พองานวิจัยได้เท่าไหร่ก็จะต้องสร้างนวัตกรรม
อืม
ให้คนเอาไปใช้ก่อนเลย
ใช่ครับ
คือเดี๋ยวนี้ไม่สามารถรายงานการวิจัยฉบับสมบูรณ์แล้วไปวางไว้บนหิ้งได้ละ
ไม่ได้ต้องเอามาทางปฏิบัติทำอย่างไรอืม
เงื่อนไขคือ อีกหกเดือนหลังจากที่ส่งงานวิจัยฉบับสมบูรณ์เนี่ยนะครับ
อืม
สำนักงานการวิจัยแห่งชาติบอกจะต้องมีผลิตนวัตกรรม
อ่าฮะ
ผลิตให้ให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยเอาไปใช้
อืมอืม
นะครับของผมก็จะเป็นคู่มือในการต่อต้านความรุนแรงแบบสุดโต่งให้กับเจ้าหน้าที่
ครับ อืม
ส่งให้กับทางสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเอาไปปรับใช้
อืม อืม
ให้กับเจ้าหน้าที่
ครับ
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อนแล้วก็ทั่วประเทศ
ครับ
ว่า
อืม
ทำยังไงไม่ให้ผลักให้คนที่กำลังจะสุดโต่งและสุดโต่งแล้วเนี่ย
ครับ
ยิ่งหลังชนฝา
อื
นะครับแล้วก็
ม
กลับกลายเป็นแรงกดดันแล้วเกิดการระเบิดและปะทุไหม
ครับ
นะครับไอ้นี้เป็นเรื่องที่ จะเป็นประโยชน์ถ้าเราทำได้จริงนะครับ
คู่มือนี้ทำร่วมกันกับการส่งงานวิจัยด้วย
ใช่ครับแล้วก็ต้องทำคู่มือนี้กับทางฝ่ายปฏิบัติด้วยคือเราต้องมีเวิร์กช็อปกับเขา
อืม ครับ อื
เอางานวิจัยไปให้เขาดู
มอ๋อครับ
แล้วก็ขอขอเขาดูว่าเขาปฏิบัติยังไงเขามีคู่มือไหม
อืม อืม
นะครับสหประชาชาติเนี่ยมีคู่มือเป็นเป็นกล่องเลยครับ
อืม
เวลาจะไปทำอะไรรักษาสันติภาพที่ไหน
ครับ
นะครับนี่ขนาดมีเป็นกล่องบางทีก็ยัง
ก็ยังพลาดได้อืม
ถูกข้อครหา เขาก็ต้องเปิดดูเราก็จะทำแบบนี้ครับ
ทีมวิจัยของอาจารย์เนี่ย ก็ต้องไม่ใช่ที่เรียนทางด้านรัฐศาสตร์หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างเดียวเรื่องจิตวิทยาต้องเข้ามาไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะต้องเข้าใจว่าสภาพจิตเป็นอย่างไร
ใช่ครับ
การกระทำเช่นนี้
งานวิจัยนี้จะต้องผ่านการ ขออนุมัติ เรื่องทาง ที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยา
อ๋อครับ
ครับจะต้องมีคณะกรรมการบอร์ดอนุมัติไม่งั้นทำไม่ได้เพราะมันไปเกี่ยวข้องกับจิตใจคน
ครับ
อันนี้ก็เป็น
อืม
เรื่องใหม่นะครับปกติเราจะวิจัยใครเราจะถามอะไรเราก็ถามไปเลยเดี๋ยวนี้มันมันไม่ได้มันต้องระวัง
ครับ ครับ
แล้วมันต้องมีแบบฟอร์มมันต้องมีการประเมินของนักจิตวิทยา
อืม ครับ ครับ
ว่าถามแบบนี้ทำงานวิจัยแบบนี้มันมันควรจะทำอะไรแบบไหนมันจะมีคณะกรรมการอีกชุด
อืม หัวข้อวิจัยนี้มีข้อเสนอแนะอย่างไร